นะครับ ทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดอุโมงค์กันนะครับ ทุกคน ครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดอุโมงค์นะครับ ทุกคนสามารถปักหมุดนะครับ ตรงวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมนะครับ หรือสำหรับใครบางคนนะครับ ที่ขึ้นรถแดงมานะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 30-60 บาทครับ นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัดวาอารามที่สวยงามมากมายนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย แล้ววันนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับที่มีใจอยากทำบุญนะครับเอาใจใส่บุญทุกๆคนนะครับที่แบบอยากจะมาเที่ยวทำบุญในสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับนั่นคือที่นี่เลยครับ ทุกคนนี่วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมนะครับโดยวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมเนี่ยคือเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อีกทั้งนะครับยังเป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 700 ปีเลยทีเดียวครับ ส่วนประวัติของที่นี่นะครับ ทุกคนก็คือสร้างขึ้นในสมัยพญามังรายนะครับในราวๆต้นปีพุทธศักราช 1839 ครับ ซึ่งต่อมานะครับพญากือนานะครับก็ได้ทรงสร้างอุโมงค์นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานของพระมหาเถระจารย์ครับ โดยภายในอุโมงค์นะครับ ทุกคนก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังรอบๆนะครับ แล้วก็ทะลุหากันได้นะครับโดยจุดต่างๆที่สามารถทะลุหากันได้นะครับคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านบนนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์700 ปี ศิลปกรรมล้านนาครับ โดยสันนิษฐานว่าจะสร้างขึ้นในประมาณต้นปีพุทธศตวรรษที่ 20 ครับ โดยมีความสำคัญมากเลยครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความสวยงามของต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ แล้วก็บรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็ราบรื่นสุดๆไปเลยครับนะครับ นอกจากนี้นะครับวัดอุโมงค์ของเรานะครับ ก็ยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ แบบแบ่งไปหลายๆส่วนนะครับ ทุกคนก็จะมีแบบ แบบเสาหินอโศกจำลองนะครับหลักศิลาจารึกครับ หรือแบบบันไดขึ้นไปเจดีย์ครับเศียรพญานาคครับ รูปพระโพธิสัตว์หรือแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะครับโรงภาพปริศนาธรรมหอสมุดธรรมโคตร พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติและสำนักงานสวนพุทธธรรมอีกด้วยครับ แล้วก็สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คืออย่าลืมมาแวะสักการะบูชากันที่วัดอุโมงค์กันด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็เที่ยวชมความสวยงาม แล้วก็บรรยากาศที่ร่มรื่นและก็สดชื่นแบบนี้นะครับ ทุกคนรับรองว่าทุกคนจะเจอกับสิ่งที่ดีแล้วก็แฮปปี้กันกลับบ้านได้เลยครับ ทุกคน บ๊ายบาย